สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ขอบพระคุณพี่สุปตากล้าหาญมากๆเลยนะคะ ได้โต๊ะนะคะ โต๊ะปูนกระเบื้องนะคะ ได้โต๊ะปูนกระเบื้องมานะคะ ที่โคกที่นี่เอาลงนี้เลยค่ะหันหน้ามานี่ค่ะ หันหน้ามานี่แล้วก็เอาลงตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้อยู่ที่ เคซี่โมเดล นะคะ เราเอาโต๊ะมาหินอ่อนมาเพื่อจะมากินข้าวนะคะ นะคะ เลิศมากค่ะ เลิศค่ะ เลิศนะคะ เอาลายธรรมชาติ น้องปานปาน สวัสดีจ้า กินข้าวกับอะไรกินด้วยสิ นะคะ ม้าหินอ่อนเรามาแล้ว ม้าหินอ่อนเรามาแล้วจ้า นะคะ เราจะได้นั่งเล่นกินข้าวกันแล้วนะคะ ใต้ต้นมะม่วง มะม่วงนะคะ เลินจีลินจี นักร้องเสียงหลบลิขสิทธิ์นะคะ กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากหน่อย เอ้ย ดึงไม่ขาด ไอ้ลูกน้อยน้อย เอ๊ะ มันคืออะไรเวะ มานี่เร็ว ลูกมันแดงๆ น่ากินอร่อยจังเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ อ้าว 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 สิไปชวนผู้ชาย นะคะ FC ทุกท่านนะคะ คือว่าเสร็จนะคะ สิได้เสร็จเองนะนี่ สวัสดีค่ะ ลายนี้ลาย Perfect Classic ค่ะนะคะ ลายสวยๆนะคะ FC ทุกท่านนะคะ นะคะ เรามีม้าหินอ่อนมานั่งกินข้าวกันแล้วนะคะ แขกไปไทยมากก็สิได้นั่งกินข้าวกินน้ำตัวนะคะ กินข้าวกับอะไรครับ กินข้าวกับอะไร ไม่ไปโรงเรียนล่ะ ฮะ มา คิดถึงไหม คิดถึงไหมครับ กินข้าว เอาไล่กวาง นี่ค่ะ จ้า นะคะ จ้า เอาไล่นี่มีฮอตแมงลินหมาฮะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เอาลายนี้แหละ แต่ขยับไปอีกนิดนึงนะคะ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พี่เพิ่นบ่ได้สูบด้วยจ้า พี่เพิ่นขาบไว้ซื่อๆ บ่ผิดกฎ น้องปังปังถอยมาลูก เห็นไหม เราจะได้นั่งมาหินอ่อนแล้วลูก เอาไว้นี่ก็ดีเหมือนกันนี่แหละ ตรงนี้แหละ ดีเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็เอาร่มมาแล้วก็พาดไว้อย่างงี้ เลิศ เดี๋ยวเช็ดเองก็ได้ค่ะ นะคะ ม้าหินอ่อนนะคะ จากร้านวัสดุอะไรนะคะ อยู่ที่สี่แยกหนองแวงใต้ ทางไปอำเภอคำตากล้า นั่นแหละ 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 ตรงนั้นแหละนะคะ ฮอนซ้ายฮอนขวาให้มันตั้งสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ เราได้โต๊ะหินอ่อนสวยๆแล้วนะคะ ประมาณนี้แหละจ้า จ้า เลิศเลิศเลิศนะคะ เนี่ย เราก็จะได้นั่งกินข้าว จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพี่สุภัตรา กล้าหาญมากๆเลยนะคะ เห็นไหมนี่ ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ ระยะพอดีใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค เฮ็ดเที่ยงๆเด้อจ้า อันใดบ่เที่ยงก็เฮ็ดให้มันเที่ยงเด้อจ้า
ก็เท่านั้นละ
หมุนซ้ายหมุนขวาไป เพราะ
ต้องหมุนฝั่งนั้นลงอีก
ดินมันอาจจะบ่เสมอ เฮาก็ตูดๆๆๆๆนะจ้า
นอกไป เอาอีกฝั่งนั้นลงอีก หมุนเลย
เออ นั่นแหละ จ้า หมุนดินลง
หนึ่ง
บ่เป็นหยังดอก หนูก็สิหาแนวฮองเอาดอก
เออ เออ
<coughs> ลายนี้คือลายคลาสสิกสำหรับหนูมากๆเลยนะคะ หนูชอบมากๆเลยค่ะ เหลือเก้าอี้ เห็นไหม ได้นั่งละ เอ้ย ได้นั่งเล่นละ ได้นั่งเล่นละ ชอบไหม ได้นั่งเล่นละ <coughs> ได้นั่งเล่นละจ้ะ น้องปันปันก็จะได้นั่งกินข้าวกับแม่แล้ว ขยับออกมาอีกนิดนึงให้หน่อยจ้า น้องปันปันหลบลูกให้พี่เขาขยับมานะคะ ออกมาอีกนิดนึง โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะจับเอาเองหรอก ถ้ามันไม่เที่ยง โอเค ประมาณนี้แหละ นี่แหละ อันนี้ก็ขยับมาแล้วใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางกลับปลอดภัยค่ะ อ่ะ นั่ง น้องปันนั่งสิลูก เห็นไหมนี่ นะคะ ร้านวัสดุนะคะ ชื่อร้านว่าไงก่อน โอ้ย สท.ทวีเพิ่นเด้นี่ เออ เพิ่นมาส่งเฮานะคะ ได้ม้าหินอ่อนแล้วนะคะ สีนี้แหละนะคะ สวยงามนะคะ ว่าไงเด็กๆนะคะ ตรงข้ามเราก็ไม่มีอะไร ธรรมดา ธรรมดา ขอบคุณนะคะ เป็นไงบ้าง ได้นั่งกินข้าวแล้วนะ ชอบไหม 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 เห็นป่ะนี่ ลายนี่แหละ ลายนี่แหละ เคซี้โมเดลก็ฝนตกจังเลยนะคะ ถ้าตรงนี้ได้ลาดปูนก็คงจะดี ไม่ลาดปูนก็ไม่เป็นไร ก็ทำตอหม้อเหรอ เขาเรียกอะไรนะ เทอะไรนะ เอาบ้านมาวางเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลย <coughs> ได้นั่งม้าหินอ่อนแล้ว <coughs> ได้นั่งม้าหินอ่อนแล้วอ่ะ ไม่ไปโรงเรียนเลย <coughs> น้องปันมาอยู่ที่นี่แล้วเหรอลูก ฮะ มาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ มากรีดยางแล้วเหรอ มันไปเล่นน้ำมาไม่สบายเลยเหรอ ไปเล่นน้ำสนุกไหม เหรอ สวยไหม เราจะได้นั่งกินข้าวนะคะ มุมนี้สวยมากค่ะ นั่งตรงนี้แล้วก็ส่องไปด้านนู้นได้นะคะ แล้วก็ส่องจากมุมนี้ไปส่องไปหาองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชก็ได้นะคะ เพราะเราอยู่ข้างนอกนะคะ เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมคะ ส่องได้ค่ะ ส่องได้ ส่องได้ เห็นไหมคะ น้องปานเป็นพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวสองนิ้ว เก่งมาก <laughs> นะคะ นั่งกอดเข่า ซึมเศร้าเอาจังใดดี ม้าหินอ่อนสวยๆ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ยิ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม